안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็กลับมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อเลยนะครับเพราะว่าเรื่องของสัญญานั้นเนี่ยทำเอาแฟนๆมีการออกมาพูดถึงอีกครั้งนะครับกับงานก่อนๆหน้านี้เหมือนเป็นอีกมุมหนึ่งของแฟนคลับลิซ่าที่ติดตามลิซ่ามาตั้งแต่เดบิวต์จนถึงในตอนนี้ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายพร้อมกันกับลิซ่านะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไหนสถานการณ์ไหนแฟนคลับเนี่ยก็จะอยู่ข้างลิซ่าอยู่เสมอเลย support มาตั้งแต่เดบิวต์ยังไม่ได้มีแฟนคลับอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่มาแรงพอโด่งดังปุ๊บเนี่ยแฟนคลับเหล่านี้ก็ยังคงติดตามมาเรื่อยๆและไม่เคยทิ้งลิซ่าไปไหนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นถึงการพัฒนาต่างๆอุปสรรคต่างๆกว่าที่จะฝ่าฟันมาถึงทุกวันนี้ได้รวมไปถึงการดูแลจากทางค่ายเองนะครับที่ลิซ่านั้นได้รับมาจากทางต้นสังกัดและหลังจากที่มีข่าวเกี่ยวกับการทำสัญญานี้นะครับบอกว่าลิซ่ากับ วาย จี นั้นเนี่ยยังตกลงเรื่องเจรจาสัญญาไม่ราบรื่นไม่เหมือนกับ member คนอื่นในวงนะครับที่ดูเหมือนว่าจะราบรื่นดีแต่ว่าลิซ่าเนี่ยยังดูเหมือนเจรจาไม่เรียบร้อยนะครับ วาย จี เขาก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าตารางงานต่างๆหลังจากเดือนสิงหาคมนั้นเนี่ยที่ยังไม่ให้ลิซ่ารับงานหรือว่ายังรับงานเพิ่มเติมไม่ได้เป็นเพราะว่ายังมีตารางงานอื่นอยู่นั่นเองนะครับไม่เกี่ยวกับการเจรจาสัญญาแต่ว่าหลังจากนั้นไปเนี่ยหุ้นของ วาย จี ก็เริ่มตกอย่างที่เป็นข่าวไปเลยนะครับและแฟนๆบางส่วนก็ออกมาพูดถึงกันว่าการที่ลิซ่าจะไม่ต่อสัญญากับ วาย จี เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะคู่ควรหรือว่าสมควรแล้วนั่นเองนะครับแฟนๆเนี่ยก็มีการรวบรวมเอาผลงานต่างๆของ วาย จี ที่เคยดูแลลิซ่าเนี่ยมาพูดถึงกันนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีแบรนด์ใหญ่ๆที่ลิซ่าเนี่ยได้เคยทำงานร่วมกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้ทำงานร่วมแล้วก็มีออกมาพูดถึงกันด้วยนะครับอย่างแบรนด์โทรศัพท์มือถือแฟนๆก็บอกว่าในตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาแล้วก็งานเนี่ยตะกุกตะกักมากเลยซึ่งงานนี้เนี่ยก็เป็นงานร่วมกันกับทางจีนเองนะครับแฟนๆบอกว่าทางค่ายของลิซ่านั้นมีการส่งรูปของลิซ่าเนี่ยให้กับแบรนด์มือถือช้ากว่ากำหนดเวลาทำให้แบรนด์นั้นจะต้องออก Product นะครับหรือว่าผลิตภัณฑ์โทรศัพท์มือถือใหม่โดยที่ไม่มีลิซ่าแล้วก็ต้องมา die cut edit รูปภาพกันเอาเองก็เลยบางรูปเนี่ยมีการหยิบโทรศัพท์เหมือนไม่ได้อยู่บนมือบ้างมันดูลอยบ้างมันดูเหมือนเป็นภาพตัดแปะมากๆเลยทำให้รู้สึกว่าเนื้องานที่ออกมานั้นเนี่ยไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่นะครับรวมไปถึงงานเกี่ยวกับที่ประเทศไทยด้วยนะครับก็เป็นค่ายโทรศัพท์มือถือค่ายหนึ่งนั่นเองลิซ่าเนี่ยเคยทำงานร่วมกันไว้ด้วยนะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็น brand ambassador หรือว่าไม่ได้ทำงานร่วมแล้วแฟนคลับก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยที่จะมาที่ประเทศไทยหรือว่าค่ายมือถือไทยมาทำงานด้วยเนี่ย วาย จี ก็ไม่ค่อยจะอนุญาตอะไรเลยมีงานเดินพรมแดงก็ไม่อนุญาตให้ลิซ่าเนี่ยเข้าร่วมงานนะครับจะทำอะไรเนี่ยก็ดูยากดูยุ่งดูวุ่นวายไปหมดเลยกว่าจะได้จริงๆจังๆทีนึงเนี่ยเล่นเอาแฟนคลับลุ้นกันจนเหนื่อยเลยบางทีเนี่ยต้องออกมาทวิตกันไปแบบยาวมากๆจนยอดเทรนเนี่ยพุ่งขึ้นนะครับทำให้ กิจกรรมนั้นเนี่ยถึงจะมีลิซ่าได้ก็มี แถมตอนที่ลิซ่าได้เป็น mentor นะครับหรือว่าได้ปรากฏตัวในรายการของทางประเทศจีนเป็นรายการ Survival เนี่ยก็เกิดปัญหาขึ้นอีกนะครับ มีปัญหาตามมาต่างๆ มากมายเลย หลายอย่างมากๆที่เกิดขึ้นนะครับ และทางค่ายเองเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาแสดงความช่วยเหลือปกป้อง หรือว่าพูดถึงอะไรมากมายเท่าไหร่นัก ยิ่งไปกว่านั้นในส่วนของการเป็น Global Brand Ambassador เองนะครับ ลิซ่าเนี่ยก็เป็น Global Brand Ambassador ให้กับ Bulgari แล้วก็ Celine นะครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าจะต้องมีแคมเปญต่างๆ งานต่างๆ เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานกลางงานใหญ่เองก็ตาม แต่ว่าแฟนๆเนี่ยเจอหลายครั้งมากๆที่ทางค่ายนั้นไม่ค่อยยอมปล่อยให้ลิซ่าเนี่ยเข้าร่วมงานนะครับ เรียกร้องแล้วเรียกร้องอีกก็ไม่ได้นะครับ จนทำให้แฟนๆรู้สึกหัวร้อนไปตามๆกันเลย อย่างล่าสุดนะครับงาน Bulgari ที่ลิซ่าใส่ชุดสีเหลืองสวยอร่ามไป อันนั้นเนี่ยแฟนๆก็บอกว่างานนี้เนี่ยลิซ่าตอบตกลงแล้วก็มาเองเลยนะครับ ไม่ได้ขึ้นตรงกับทางค่ายเหมือนจะเป็นแบบนั้น ทุกอย่างก็เลยดูฉุกละหุก แต่ว่าด้วยความ professional ของทางทีมงาน Bulgari แล้วก็ของทางทีมลิซ่าเนี่ยก็เลยทำให้ทุกอย่างออกมาราบรื่น แล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีนั่นเอง แต่ว่าหลังจากนี้มาเนี่ยลิซ่าโตขึ้นแล้ว งานแต่ละงานเนี่ยก็เริ่มได้รับหรือว่าได้เข้าร่วมมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นแฟนๆก็บอกว่าเพราะเป็นแบบนี้ไง หลายคนมากๆที่เป็นลินลี่แล้วก็เป็นบลิงเนี่ยถึงอยากให้ลิซ่าเป็นอิสระ หรือว่าได้เจอกับค่ายได้เจอกับต้นสังกัดบริษัทที่พร้อมจะดูแลและ support งานต่างๆของลิซ่าเปิดกว้างให้ลิซ่าเนี่ยได้ทดลองทำอะไรที่ใหม่ๆ อยากทำอะไรสามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลัว แล้วก็ไม่ต้องคิดมากเพราะว่าแฟนคลับเนี่ยจะคอย support และอยู่ข้างๆเสมอ เพียงแค่ลิซ่าตัดสินใจเท่านั้นเอง แฟนๆก็พูดถึงกันนะครับว่าเกิดปัญหาขึ้นมากมายแบบนี้เนี่ยถ้าหากทางค่ายดูแลดี หลังจากนี้ถ้าหากมีการต่อสัญญาก็อาจจะดีขึ้นกว่าเดิม และอยากให้เป็นแบบนั้น เพราะว่าก็ยังอยากให้ Blackpink อยู่ด้วยกัน สี่ คน แต่ก็นั่นแหละนะครับ ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไง และนอกจากนั้นก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คืออัลบั้มนั่นเองนะครับ ยอดอัลบั้มของลิซ่าที่แฟนๆเนี่ยทวงถามกันแล้วทวงถามกันอีกตั้งแต่เปิดตัวมาจนถึงในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เนี่ยก็ยังคงถามกันอยู่นะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยยอดอัลบั้มของลิซ่าทั้งหมดคือเท่าไหร่และอัปเดตแต่ละครั้งเนี่ยยังไงอะไรกันแน่ เพราะทางค่ายเนี่ยแทบจะไม่ปล่อยอะไรออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้เก็บสถิติใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้แฟนคลับของลิซ่าเนี่ยที่ support น้องกันมา รวมถึงรอคอยการเดบิวต์โซโล่ แล้วก็พอรู้ข่าวเนี่ยก็คือทุ่มเปกับลิซ่าเนี่ยสุดฤทธิ์เลยนะครับ แต่ว่ากลับไม่ได้รู้ว่ายอดที่ตัวเองเนี่ยช่วยกันทุ่มทุนให้กับลิซ่าเนี่ยเพื่อ support อัลบั้มโซโล่เดบิวต์นั้นถึงเท่าไหร่แล้วยอดเป็นยังไงกันแน่อะไรยังไงนะครับ ก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่า มันไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้เลยในส่วนนี้เนี่ยหลายๆคนเลยนะครับ ทั้งคนในด้อมแล้วก็นอกด้อมเนี่ยต่างออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็เห็นใจสำหรับคนที่ support ลิซ่าแบบเยอะๆ หรือว่าไม่ว่าจะแค่อัลบั้มเดียวก็ตาม ถือว่านั่นคือแรง support ที่ทุ่มให้กับลิซ่ามากๆเพื่อที่จะสนับสนุนการเดบิวต์โซโล่ในครั้งนี้ในอัลบั้มลาลิสานั่นเองนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยอดทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ไม่มีใครรู้คนที่อุดหนุนลิซ่าหรือว่าคนที่ซื้ออัลบั้มลิซ่าเนี่ยตอนนี้คือยังไม่มีใครรู้เลยว่ายอดจริงๆเต็มๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบถูกต้องเนี่ยคือเท่าไหร่ยังไงอะไรกันแน่มีแค่ยอดล่าสุดที่ทาง วาย จี เนี่ยประกาศออกมาเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าหลายๆคนก็เชื่อว่ามันต้องมากกว่านั้นแน่นอนเพราะว่าจากเฉลี่ยต่างๆบ้านหลายๆบ้านเนี่ยคือมันเยอะมากกว่านี้จริงๆอยากให้ออกมาพูดออกมาแจ้งสักทีว่ายอดอัลบั้มของลิซ่าเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยที่แฟนๆให้ความสำคัญกันมากๆแล้วก็ยังคงทวงถามกันทุกวันเลยนะครับว่าสรุปแล้วคือยังไงกันแน่เป็นยังไงกันแน่ทำไมถึงไม่ยอมบอกมันเกี่ยวข้องอะไรหรือว่ามันมีอะไรที่มากกว่านี้หรือเปล่าก็ตั้งข้อสงสัยกันไปต่างๆนานาเลยนะครับไม่ใช่เพียงแค่แฟนคลับเท่านั้นนะครับแต่ว่าแฟนเพลงเองหรือว่าคนที่ติดตามวงการ k-pop เนี่ยก็ต่างอยากรู้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะชาวไทยเนี่ยต้องอยากรู้มากๆแน่นอนว่าลิซ่าเนี่ยเขาสร้างสถิติหรือว่าสามารถที่จะขายอัลบั้มเดบิวต์โซโล่เนี่ยได้มากถึงเท่าไหร่แต่จนตอนนี้ก็คือยังไม่รู้เลยนะครับยังไม่มีใครรู้จริงๆเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำมากๆสำหรับบลิงค์แล้วก็ลินลี่ทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับใครที่ซื้ออัลบั้มลาลิสาเนี่ยอยากรู้ยอดอัลบั้มจริงๆหรือเปล่าหรือว่าคิดเห็นยังไงกับเรื่องอัลบั้มนี้เนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับนี่ก็เป็นในมุมของแฟนคลับที่ออกมาพูดถึงบางงานบางส่วนนะครับที่พอจะนึกได้หรือว่าพอจะแบบเอ้ยจับต้องได้เห็นชัดเจนออกมาบอกออกมาพูดต่อๆกันว่านี่แหละเพราะเป็นแบบนี้ไงเหล่าบลิงค์เหล่าลินลี่บางส่วนที่รักและติดตามลิซ่ามาตั้งแต่ต้นถึงอยากให้ลิซ่านั้นเป็นอิสระแล้วก็ได้โบยบินไปเจอกับที่ที่แบบเหมาะกับลิซ่าหรือว่าที่ที่ลิซ่านั้นมีอิสระในการทำงานจริงๆนะครับเรื่องราวนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ